กำหนดเวลาที่อาจารย์แบบคิดไว้ว่าคร่าวๆเจดีย์จะเสร็จประมาณช่วงประมาณไหนครับอาจารย์
อาจารย์บอกเลยนะ คือด้วยอาจารย์ไม่ได้เป็นคนมีทรัพย์เยอะเนาะ ถ้าอาจารย์มีทรัพย์ของตัวเองเป็นส่วนตัวนะ ป่านนี้คงจะดันให้เสร็จแล้วแหละ แต่ด้วยท่านปู่ก็ไม่ชอบแบบนั้นอีก ท่านชอบสะสมแบบเงินรอบละ รอบละ รอบละ คืออาจารย์มองว่าอาจารย์เข้าใจท่านปู่นะ ท่านต้องการคนเยอะๆ แต่คนละน้อยๆ ท่านต้องการอย่างนั้นน่ะ คนละ คนเยอะๆ แต่เงินคนละน้อยๆ เอามารวมๆกัน อาจารย์มองเต็มที่เลยนะ สามปีไม่เกิน
คือ
สามปีไม่เกินหรอก
คือท่านปู่แบบอยากจะให้ทุกคนมาร่วมสร้างกันอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เขาสะสมเงินห้าบาทสิบ บาทของทุก ๆ คนอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาไม่ได้ต้องการคนมั่งมีศรีสุขเอามาโปะเป็นล้าน เขา เขา เขาไม่ต้องการเลย เขาต้องการเงิน ห้า บาทของทุกคน สิบ บาทของทุกคน เก้าสิบ บาทของทุกคน ครั้งเนี้ยท่านปู่รวบรวมหนักเพราะอะไรรู้ไหม เงินกฐินจริงๆไม่ได้เยอะนะคะ ท่านก็เลยเหมือนกับกุศสร้างกุศโลบายมา ไอ้ ไอ้แผ่น แผ่นที่ว่าดวงชะตาทุกคน คือถ้าพูดใช้ชื่อวัดมากเกินก็เหมือนเอาวัดมาหากิน ท่านก็เลยบอกว่า อ่ะ ตำหนักจัดสร้างขึ้นมา แท้จริงแล้วเบื้องหลัง ท่านเทกระจาดมาที่นี่นะ เพื่อจะให้เงินมันมาเยอะหน่อยอย่างเงี้ย
มีผู้บอกว่าสุขใจที่ได้ร่วมบุญกับอาจารย์ค่ะ
ใช่ อาจารย์น่ะสุขใจมาก ที่สุขใจที่สุดคืออาจารย์ไม่ได้หมกเม็ดเงินทุกคนไง คือไม่ได้มีข้อเนี้ย แล้วมันสุขมาก เพราะอาจารย์รู้ทางหนีทีไล่นรกแล้ว เพราะฉะนั้นตัวเองจะไม่จับนรกเด็ดขาด อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่อาจารย์พูดนะ อาจารย์มีความปลื้มปริ่มมาก นี่ไม่ใช่สถานที่ของอาจารย์คนเดียว ไม่ใช่จังหวัดของอาจารย์ บ้านอาจารย์ไม่ได้อยู่จังหวัดนี้ อาจารย์อยู่จังหวัดชัยภูมิ อันนี้เรื่องจริงเลย แล้วตัวเองก็อยู่กรุงเทพซะมากกว่า เพราะฉะนั้นที่เนี่ยเป็นบ้านอาจารย์เป็นหลังที่สอง คือประเทศนี้เป็นเป็นประเทศไทย เราอยู่ส่วนไหนของประเทศเราก็ได้ ก็ถือว่าเป็นบ้านเรา เพราะฉะนั้นคำว่าบ้านของเราไม่จำเป็นต้องของของเรานะ เราสร้างเอื้อประโยชน์อะไรตรงไหนก็บ้านของเราทั้งนั้น เพราะนี่มันเป็นแผ่นดิน แผ่นดินของเรา ศาสนาของเรา เราไม่อนุรักษ์ใครจะอนุรักษ์ถูกไหมคะ เราไม่ช่วยกันแล้วใครจะช่วยกัน อีกอย่างหนึ่งอาจารย์เป็นคนที่ไม่ชอบวัดดัง ไม่ชอบวัดใหญ่โต และไม่ชอบวัดละโหฐาน แล้วไม่ชอบวัดที่เอื้อแต่คนมีทรัพย์อะ อาจารย์ไม่ชอบแนวนั้น
มี มีผู้ถามว่าที่ที่ไหนคะอาจารย์
ที่นี่เป็นหมู่บ้านกกกระบากที่จังหวัดพิษณุโลก อำเภอนครไทย อา อา นี่ ๆ ๆ มีชาวบ้านมานะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ เดี๋ยวจะให้ อา นี่ ๆ